สวัสดีครับวันนี้พ่อลูกอีสานเหนือเหมือนเดิมนะครับนะครับพี่น้องไส้กรอก นี่สิพาเฮ็ดเมนูปิ้งไส้กรอกกับตำแจ่วนะครับตำพริก เอิ้นหยังพริกหนุ่มนะครับนี่พริกหยวกใหญ่ครับพริกหอมกระหอมกระเทียมครับจะใส่พริกขี้หนูไปนำจักหน่อยให้เผ็ดๆจักหน่อยนะครับนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่าสิเป็นจั่งใดไส้กรอกอีสาน หน่วยใหญ่ๆแดงๆงามๆแซ่บๆนะครับอ่ะติดตามด้วยกันพี่น้อง ครับเตาถ่านคือเก่าพี่น้องนี่ครับ เผาพริกอันนี้เผาพริกก่อนพริกไอ้ขี้หนูครับเผาเพราะว่าพริกหยวกสิบ่ค่อยเผ็ดนะครับ เผาพริกนี้ก่อน เราเบิ่งนำกันพี่น้องติดตามกันได้เลย ครับพริกหยวกกับเผาสีเลยพี่น้อง เผาแบบสีเลยลูกทุ่งลูกทุ่งไปเลยครับง่ายๆ เผาใหม่ๆไปเลยพี่น้องนี่ครับ ครับ เผาถึกถ่านมันจะได้หอมนะครับพี่น้อง ครับถึกถ่านถึกกินถ่านมันจะได้หอมครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามให้นำแหน่ กำลังใจให้กันจะตัวจะกันหลายครับ ว่าตัวแต่อันของของหมู่บ่ได้เด้ครับจะไปหาเฮ็ดนะครับ ครับประเด็นได้ที่ได้พี่น้อง ใหม่ดำเลยครับไปล้างให้เก่าบ่เป็นหยัง หอมพี่น้องนี่ดำๆเลยครับนี่ ดำนะครับนี่ใส่น้ำ ที่ได้เอาไปล้างก่อนนะครับ ผมก็จะได้ใส่ไอ้ หอมไปเลยหอมไปที่เลยนะครับหอม ง่ายๆครับ หอมกระเทียม ใส่ไปเลยครับนี่กระเทียม ใส่ไปจีไปคือกันนะครับจีไปหอมๆแล้วเขาจะได้เอาออกแล้วให้ไปล้างพร้อมกันเทีนึงนะครับ ล้างไปเลยไปล้างเลย หอมๆก่อนอ่ะพี่น้อง เผาแล้วดำแล้วไปไว้เก็บออกครับ เก็บออกเลยเดี๋ยวผมจะไปล้างนะครับพี่น้องติดตามเบื้องตอนล้างนะครับล้างเราจะได้ตำนะครับไปปิ้งไส้กรอกก็พี่น้อง ครับใส่ไส้กรอกเลยครับบัดนี้ไส้กรอกเล็กหีบไหมมันฉลองเล็กหีบไหม อันนั้นมันดำพ่นนะครับที่ไปก็ดำไปแล้วพี่น้องธรรมดานะครับเล็กหีบไหมมันเก่าแล้ว เอาเตาถ่านปิ้งนี่ใช้ปี๊บปี๊บเก่าๆแล้วพี่น้องปี๊บปาดครึ่งนะครับปาดครึ่งเพื่อว่าเขา บ่ได้ไปนั่งเฝ้าครับเขาเป็นอย่างเฮ็ดไฟแห้งไว้ได้นี่ไฟแห้งไว้ได้ เพราะมันได้ได้สูงๆลอยๆไว้ครับ บ่ต้องได้พลิกดูพี่น้อง เพราะไส้กรอกหิมัน ครับ ถอยไว้จังซี่ก่อนมาติดตามมันแล้วกันนะพี่น้องครับ ครับพี่น้องเดือดละเคยไส้กรอกหอมห่วยมันนั่นถ่านเขาเริ่มยุบแล้วเขาก็เอาปี๊บที่เขาห้องไว้ออกนะครับ เริ่มเดือดควันโอ้หอมหอมหอมครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวผมไปตำแก้วนะครับบัดนี้ มาครับพี่น้องมาเนี่ยตำแก้วครับ นี่แหละพริกที่เขาอั่นขั่วไอ้เขาเผานะครับนี่เผาแล้วก็หมูนี่นะครับ กระเทียมกับหอมพริกเขาได้เผาดำๆแล้วก็ล้างไว้นะครับ ล้างก็น่ากินคือเก่านะพี่น้องเราจะใช้พริกอันนี้ก่อน พริกกีไปก่อนพริกขี้หนู ตำให้แหลกๆพี่น้อง ตำเลย บ่เฮ็ดเผ็ดครับแจ่วอันนี้กินบ่ค่อยคุยได้กินคำใหญ่ๆนะครับ ลงไป ใส่อันนี้ก่อนหน่วยหนึ่ง อันนี้ช่วงมาที่พ่อให้ตำให้แหลกนะครับไอ้หอมแดงตำพอบุบๆพอพี่น้องตำแหลกมันสิบ่แซ่บบ่ได้ยำใส่ไปจักหน่อยอีกมื้อนึงก็ค่อยใส่ทีหลังเดี๋ยวนี้เอาพริกใส่เลยครับ พริกใส่ พริกนี่ก็ ปาดจักหน่อย
พริกหยวกซะแม่หาโหพริกหยวก
พริกหยวก อืม
เออ พริกหยวกเออ
ปาดปาดเพราะที่
พริกหยวก
บ่ได้เละโพดนะพี่น้องมันสิบ่ได้เป็นเส้นปาดให้จักหน่อย พริกหยวกแซ่บบ่ตาเลือด
พริกหยวกเอออย่าทำอย่าอย่าทำ
แซ่บบ่
มีหยวก
อ่ากินข้าวนำกันมื้อนี้
พริกหยวกเออ
ครับ กินข้าวนำกันเลือดมื้อนี้ ใส่ลงไปเลยปาดพี่น้องปาดตอนหน่อยพอได้ตำง่ายๆนะครับมันเพราะว่าถ้าตำเป็นหน่วยจะบ่แหลก อืมเอา ตำเลย ขอเวลาตำมันนี่จักแป๊บนึงครับตำพริกให้แหลกแป๊บนึงครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะมา ปรุงน้ำกันครับ ครับหอมแดงที่หอมห่อเผาห่อทาจักหน่อยนะครับ อันนี้ทาจักหน่อยจะตำแหลกพี่น้องไม่ได้ยำ ทาจักหน่อยพอตำพอบุบๆพอได้ยำหอมๆนะครับนี่ครับหอมแดงเขา ใส่ลงไป แล้วกันนี่แหละกระเทียม ใส่หอมนะพี่น้องจะตำจะตำแหลกอันเนี้ยมันจะได้ยำ นี่ครับ ตำพอนัวๆหอมแดงกับกระเทียมนะครับ
ไอ้ปล่อยเออ
ตำให้เขาเคียงมันจะได้หอม เขาได้ยำไปแล้วเขายำกินที่หอมนะพี่น้องรสชาติหนึ่งนะครับ
พอพอสิ
ใส่ชูรส ไม่มีอย่างไรครับใส่ชูรส
เออธรรมชาติเก็บปรุง
อืมชูรส
เบาๆรสดีน้ำปลา ยาสอง
น้ำปลา น้ำปลาครับ ตำพอนัวๆพออันนี้ นี่ มันจะได้ยำพี่น้องยำหอมยำถึกกระเทียมถึกไอ้ ไอ้กระเทียมถึกนี่นะถึกหัวหอม นี่ครับเป็นพริก พริก นี่นะครับใส่บักนาวได้พี่น้องคนมักสมพอมักสมก็บ่ต้องใส่ก็ได้ ใส่บักนาวไป เอา
แซ่บอีเดียวอยู่บ่
เปียงหนึ่งพอ นี่ ครับมันจะเสิร์ฟนะครับ ตักเสิร์ฟได้พี่น้อง เสิร์ฟเลย เอา เสิร์ฟได้ครับ แก้วเขา แก้วบ่ต้องตำแหลกพี่น้องบ่ได้ยำตำแหลกหลายครับบ่ได้ยำครับนี่ ตำพอนัวๆนัวๆครับ พอได้ยำแน่ ข้าวเหนียวคุยโอ้ข้าวเหนียวกันหนึ่งเออ ยังไม่ได้สุกอยู่ครับกำลังหนึ่งเลยข้าวเหนียว นี่ฟ้าวฟ้ากับคึมๆก็เลยได้ถ่ายให้เบิ่งก่อนบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งข้าวเหนียวคุยเนาะครับแก้ว เนาะ ใส่อันผักชีจักหน่อยนี่ละ เอา ง่ายๆครับข้าวเหนียวคุยแล้วพี่น้องคือซุปบะเขียเฮาแหละครับแต่มันซุปบะเขียดอกอันนี้แก้วน้ำพริก นี่ครับกับไส้กรอก นี่ นะครับเอาคลิปนี้พอแค่นี้นะครับนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับ